สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับเหมือนเดิมเหมือนเก่าแหละครับผมอยู่กับบ่าวหมูครับลำนำอีสาน ตีมิ้ม เอฟ ซี ตีมิ้มตอนหกโมงกว่าๆครับ เบิ่งระยะรังเขาครับกับขีดิน เอฟ ซี ห่างกันแค่ศอกครับ รังนี่สวยเลยนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นน้ำหวานกันว่าน้ำหวานเขาจะเต็มไหม เอฟ ซี โอ้เมา เอฟ ซี คนก็เมามิมก็สีเมาแล้วครับ นี่ครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับหัวน้ำหวานครับงามๆเลย เอฟ ซี แต่ว่ามิมเดือนห้ารู้สึกว่าเกสรจะหลายนะครับผมเห็นไหมครับนี่เกสรเขาครับนี่ อันเป็นรูเลย เอฟ ซี น้ำจะบ่ค่อยปานใดครับ ตอนนี้บ่าวหมูกะ เป่าจน <coughs> ยาเบิด กอกนึงแล้วครับ สิตัดเอาเลย เอฟ ซี เบิ่งมาลุ้นกันครับ ว่างาที่ห้างเขาอยู่มันห้างใหญ่บ่ ไอ้ติดกับงาไม่หลายบ่ โอ้ย น้ำหวานเขาได้ครับนี่สอดมานี่ งาแห้งโอ้นั่นแตกซ้ำ น้ำหวานครับ เอฟ ซี แตกครับ บ่เป็นหยังแตกหน่อยนึง จังสิอุปสรรคหลายแท้เนาะ เอฟ ซี บ่าวหมูเอาเบิ่งเอามีดนี่มาครับ เดี๋ยวตัดนี่ก่อนครับตัดไอ้ขวานก่อน เอฟ ซี อืม คือบ่เนาะ เอฟ ซี เอ้ย แต่ว่าก็ไข่กว่ามีตะขอเด้ครับ มีตะขอนี่ห้างขาดแท้ บ่าวหมูแล้วนี่มา โอ้ยทันบ่เนาะ เอฟ ซี เอ้ยดูน้ำหวานเบิดละวะเนาะ ทนเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อกล่องอาจสิสั่นนะครับผม เอาละครับขาดแล้ว เอฟ ซี ขาดแล้ว ขาดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์เคลียร์ข้างหน้ามันก่อน เอฟ ซี งามไม่เกาะหลายโพด อันตรายเลยครับจากสิได้น้ำหวานสวยๆบ่ได้สวยเด้อครับ เอฟ ซี แต่คือมือผมขึ้นเอาเทิงกอไผ่บ่แม่นแนวเด้อครับ ไม่ตั้งใจมาเอาเสอมงามนี่ นี่ โอ้ใส่ได้ครับ เอฟ ซี ใส่ได้ อืมครับผมมีไผถือกล้องให้ผมเนาะ <coughs> เอฟ ซี เอาเดี๋ยวผมขอ stop คลิปไว้ซะก่อนครับ ช่วงนี้เดี๋ยวผมขอ จัดการกับลังมิมลังนี่ก่อน เอฟ ซี เดี๋ยวไปพอกันตอน ผมจะเอาใส่ผ้าถาดไปพุ่นละผมขอ stop คลิปก่อนครับ เอาละครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งน้ำหวานกันชัดๆครับเต็มพลอครับ เอฟ ซี ถือว่าสวยงามเลยนะครับผมลังนี่ ได้เต็มๆเลย เฮ้อผมเอามีดย่างดีเพิ่นว่าผมได้หักเอา เอฟ ซี งามันหักง่ายครับงานนี่หักเอาครับ โอ้ยเห็นจังไดเนาะผมใส่ เอฟ ซี ได้เห็นตอน ผมเคลียร์ไอ้ผึ้งออกเอาขอวางลงกับพื้นจังซี่ล่ะ เอฟ ซี สั่น เคลียร์แม่เขาออกกันครับผม เคลียร์แม่เขาออกก่อน มองนี่มันเดี๋ยวมันจะกินน้ำหวานมุมนี้เบิดครับ นี่ นี่ครับมุมนี่ อยู่มุมนี้คือกินน้ำหวานนะครับ เอฟ ซี นี่ครับมิ้มเดือนห้าน้ำหวานหวานหวานแท้บ่หวานแท้ครับ เอฟ ซี แต่ว่าไอ้ เกสรหลายครับเกสรหลาย เกสรหลายอีหลี เอฟ ซี ออกยากแค่น้อย เอฟ ซี เอ้ย มันบ่มีคนถือกล่องให้ผมมันจังซี่ล่ะครับ โซโล่เดียว นี่ครับกันถือยาเป่าเขาก็สีออกมาเป็นก้อนสีเลย เอฟ ซี ออกเป็นก้อนเลยครับ ฟังนี้ออก เบิ่งน้ำหวานฟังนี้กันครับ เออ น้ำหวานฟังนี่เต็มดีนะครับผมมาตลอดดีแต่ว่าสังเกตว่าเกสรเขามีนะครับผมเดือนห้าเกสรมีนะครับแต่เดือนสี่นี่เกสรบ่มีเลยนะครับผมเดือนที่ผมตีกับผ่านใหม่นะครับผมบ่มีเลยนะครับเกสรมีแต่น้ำหวานล้วนๆนะครับผม เอา เอฟ ซี ขออนุญาต stop คลิปอีกรอบครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์แม่มันออกให้เรียบร้อยกัน เอฟ ซี โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเคลียร์แม่เขาออกเรียบร้อยเลย เอฟ ซี มิมนี่ขันเป่านะครับผม ขันเขาบ่กัดหรือว่าเขาบ่ต่อยเฮานะครับก็บ่มีปัญหาครับขันต่อยตัวนึงนี่คือว่าเขาปล่อยฟีโรโมนนะ เอฟ ซี ตัวอื่นก็สิต่อยนะครับคือมดแดงกัดหลาย เอฟ ซี กัดแล้วก็เหี่ยวตัวอื่นก็มาลุยนำล่ะครับอันนี้คือกัน เอฟ ซี อ่าแน่นอนครับบังเอิญแห้งครับบ่าวหมูมาหยอดหนูครับนี่ หยอดหนูครับไอ้อ้อยเพิ่นเผานี่ครับ นี่หยอดข้างซ้าครับยำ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 มูนี่ละ มาคือออกประเทศ เอฟ ซี โอ้เป็นโชค ได้อยู่ได้กิน เอฟ ซี โอ้ แน่นอนแน่นอน ไอ้ไม้ที่เขาเกาะอยู่นี่นี่เขาเอิ้นต้นข้ามนะครับผมต้นข้ามที่เอาไว้ย้อมฝ้ายย้อมหยังนั่นล่ะ เอฟ ซี อ่า ทางไอ้ผู้ไทยเพิ่นเอาไว้ย้อม ย้อมฝ้ายย้อมอันนี้แหละครับเป็นสีนะครับหน่วยสุกมันจะออกดำๆนะครับผม ดำๆเอิ้นต้นข้ามนะครับผม นี่ครับโอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง เอฟ ซี ส่วนแม่เขา เอฟ ซี กองโจโก้อยู่ครับนี่สองกลุ่ม ที่ผมเคลียร์ออกนั่นละ เอฟ ซี คันผมบ่เคลียร์ออก มันก็สิดูดน้ำหวานออกเบิดครับ เอฟ ซี มันเกาะอยู่กับไอ้ปุ่มน้ำหวานครับ นี่เริ่มเข้ามาอีกแล้วโอ้บ่าวหมูขอ ย้ายหมองก่อน เอฟ ซี ย้ายไปรถก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็บินมาเกาะมาดูดน้ำหวานไปเพิ่มเติม เอฟ ซี นี่ครับ เบิ่ง เอฟ ซี ภาพบรรยากาศ หกโมงกว่าครับนี่มาตีมิ้มเบิ่งเขาอยู่ครับนี่อยู่ข้างสี่ เอฟ ซี นี่นี่เขาเผาอ้อยใกล้ๆครับนี่เห็นว่าเขตแดนอ้อยครับนี่ใกล้ๆนี่อยู่นี่โอ้แน่นอนบนนี้ครับ คันว่ามีคนเอาบ่มีคนตีบนนี้อีหลีครับอัน แนวนี้ครับ บ่าวหมูก็หยอดหนูไว้ เจ็ดแปดกองเลย เอฟ ซี พ่อได้ย่างเบิ่งยามมื้อคืนครับ นี่หยอดหมองยังสี่ครับนี่ มันบ่มีหมองสิหยอดเลย เอฟ ซี นี่มีหมองสิอ้อยแล้วนี่ นี่หยอดข้างฟังสี่แหละครับนี่ ฟังน้องฟังหยัง ผมก็ลองมาหยอดเบิ่งเพราะว่าผมว่าเขาตัดอ้อยนะครับเผาอ้อย มันบ่มีหมองอาศัยหลังคามันแลนเขาหาอยู่หากินจังสี่นะ เอฟ ซี ทางขอบฟังขอบไอ้ ถนนเบงสี่นะครับหลังคาหมาน ฮู้แน่นอนแน่นอน สวยงามตามท้องเรื่องละ เอฟ ซี เอ้ย โสภาอีหลีครับ โอ้ กินข้าวแล้วกินหวานเขาว่า โอ้ นี่แหละครับคือความแตกต่างของมิ้มเดือนห้ากับมิ้มเดือนสี่นะครับผมบ่รู้ว่าทางอื่นเป็นบ่แต่สำหรับอ่าทางผมเป็นนะครับผม พิกัดผมก็คือบ้านโคกสว่างนะครับตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะ เอฟ ซี ก็คือว่าเขาสิมีเกสรนะครับผมนี่เกสรจะหลายนะครับ แต่ว่าเดือนสี่นี่ต้องต้องยอมรับว่ามีแต่น้ำน้ำหัวเลยครับน้ำหวานเลยนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับช่วงผมแค่ช่วงผมเป่าข้าวเดียวนะครับนี่เขาดูดจากปกติที่มันปิดดีๆนะครับเขาดูดกินไปนะ เอฟ ซี ดูดน้ำหวานครับนี่ เห็นไหมครับ อันอันจะรอดจะแล่นั่นคือเกสรครับนี่นี่ที่มันแตกเยื่อมๆอยู่ติดกับไอ้ลังนี่ครับ เกสรทั้งนั้นครับนี่เกสรหลาย พอสมควรเลย บ่าวหมูก็บ่แน่ใจว่า เขาสิเก็บเกสรไปเฮ็ดหยังเนาะช่วงเดือนห้านี่ ก็ผู้ฮู้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ ใครที่ฮู้เบิ่งคลิปบ่าวหมูแล้วก็คอมเมนต์มาได้ครับมาบอก มาให้ความรู้ กับช่องแน่ก็ดีครับผมเพราะว่าตัวของบ่าวหมูเองบ่ฮู้อีหลี เอฟ ซี ช่วงนี้ผ่านไม่ครับผ่านประจำช่องตีมิ้มหรือว่าไปยิงปูน้ำยิงปลาน้ำกันยิงหนูน้ำกันช่วงนี้บ่ว่างนะ เอฟ ซี บ่ค่อยเห็นทักมาครับบ่าวหมูก็เลยโซโล่เดียวไปเรื่อยๆแน่จังสี่ละอืม กับพ่อเห็นพ่อได้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันจังสี่ละครับ สวยนะครับรังนี่ถือว่าสวยเลย เอฟ ซี ได้งามจังสี่ได้ไหมพ่ออยู่ใกล้ๆดินจังสี่ได้ไหมอันนั้นนะโว้ย เทิงถ่ายคลิปเทิงอยู่เทิงปลายไผ่ เอฟ ซี ย่านโทรศัพท์ตกลงกอไผ่กับย่านจังไสว่าจังได เอ้าเบิ่งบรรยากาศ เอฟ ซี ฟ้า คันว่าสีบานเย็นกะบ่ชัดเจนปานใดครับแต่ว่าตอนนี้คือว่าหกโมงกว่าๆแล้ว เอฟ ซี หกโมงกว่าๆแล้ว ก็คือว่าล่ะครับสำหรับไอ้ สาวหน่อย กับน้องผู้ครับแฟนกับลูก เอฟ ซี กะเกมเรียบร้อยครับโควิดเล่นงานไปแต่ว่าตอนนี้ก็ รักษาตัวกักตัวอยู่ สามสี่ มื้อแล้ว เอฟ ซี ก็คงจะผ่านพ้นไปด้วยดีครับพร้อมเพราะว่าเบิ่งอาการแล้วก็ดีขึ้นครับจากไข้ก็หายไข้เรียบร้อยแล้วจากเจ็บคอก็หายเจ็บคอแล้วก็มีแต่กินยาครับรักษาเชื้อขาเชื้อไปอย่างเดียวครับ ตรวจอีกเทียสองเทียก็คงจะรู้ผลครับอาจจะหายนะครับ เอฟ ซี เอาสิบนาทีแล้วครับบ่เยินเยอะบ่เยอะเยิน เดี๋ยวมันสิยืดยาวไป เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเหมือนเดิมแหละครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องลำนำอีสานนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวหมูน้ำแน่เด้อ เอฟ ซี เด้อสุดท้ายนี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับจากไปนะครับผลงานล้วนๆบ่าวหมูตีมิ้มผู้เดียวครับตอนสี่ค่ำเลย เอฟ ซี เอ้ย